โอเค จากคลิปตะกี้นะ คราวนี้จะเพิ่มระดับอีกนิดนึงก็คือตอนวิ่งเข้าหน้าใช่ไหม เราวิ่งสไลด์เหมือนเดิมแหละ แต่พอเราจะถึงหน้าเน็ตให้เราใช้ขาข้างที่ไม่ถนัดอะถีบตัวเองออกไป พอเราถีบตัวใช่ไหม ตัวเราจะยกสูงขึ้นทำให้1คือการเข้าลูกมันจะเร็วขึ้น และ2คือตัวเรายกสูงขึ้น เราจะตีลูกได้เปรียบขึ้น วิธีฝึกสำหรับคนข้อเท้าไม่แข็งแรงนะ เราจะใช้ขาข้างที่ไม่ถนัดอะในการสปริงขึ้นอย่างนี้ เหลือนี่คือบททดสอบอีกอย่างหนึ่งก็คือเราใช้ขาข้างนี้ไม่ถนัดในการถีบตัวเองไปข้างหน้า อย่างนี้เรื่อยๆ อย่างนี้ ถีบไปข้างหน้า เฉยๆพอเราถีบตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ล้านะคราวนี้ลองมาฝึกกับแบบนี้ดูลองมาฝึกกับการวิ่งคอร์ดดู ตอนวิ่งเข้าหน้าสไลด์เหมือนเดิมปุ๊บ พอจังหวะที่เราวิ่งเข้าหน้าให้เราถีบตัวเอง ขึ้นไปข้างหน้า ถีบตัวเองขึ้นไปข้างหน้าอย่างนี้ทริคสำคัญอยู่ที่ข้อเท้าต้องแข็งแรงแล้วจังหวะที่เราถีบใช่ไหมเราจะถีบตัวเองไปข้างหน้าเราจะไม่ถีบตัวเองอยู่กับที่ถีบอยู่กับที่ก็คือพอวิ่งไปปุ๊บ โดดอยู่อย่างนี้ โดดอยู่กับที่อย่างนี้ อันนี้ไม่เอา ให้เราถีบตัวเองไปข้างหน้า อย่างนี้ เฉยๆสังเกตดูว่า มุมการถีบอ่ะมันจะต่างกัน จะเป็นอย่างนี้ตอนแรกใช่ปะสำหรับคนที่ถีบไม่เป็นตอนแรกเป็นอย่างนี้ พอเราจะถีบไปข้างหน้าปุ๊บ ให้เราถีบโดยเหมือนดันตัวเองไปข้างหน้าเฉยๆ อันเนี้ยเอาจริงๆว่าโคตรเหนื่อยเลยเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกเหนื่อยใช่ปะเราลดจำนวนครั้งลดลงจากที่ตอนแรกทำ20ลอง12ก่อนแล้วพอรู้สึกไม่เหนื่อยแล้วเพิ่มระดับจาก12เป็น16นี่ขนาดนี้ยังเหนื่อยเลย